อ่ะไปกันต่อกับอีกหนึ่งพื้นที่แต่ว่าคึกคักโดยการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเขาได้มีการจัดสัมมนาภาคธุรกิจ และก็นักลงทุนเพื่อส่งเสริมธรรมาภิบาลและก็การมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจเอกชนและก็นักลงทุนในการป้องกันการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบครับ ไปกันที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับ นายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.เป็นประธานเปิดการสัมมนาโครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลและการมีส่วนรวมของภาคธุรกิจเอกชนและนักลงทุนในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ พร้อมด้วยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าสำนักงานปปท.นะครับและก็ยังมีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตแปดศูนย์ขับเคลื่อนการบริการภาครัฐสำหรับนักลงทุนและก็ชาวต่างชาติโดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมมากกว่าห้าสิบคนครับ
ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็นำเสนอนวัตกรรมการจัดการธรรมาภิบาลภาครัฐและมาตรการในการต่อต้านการทุจริตในการอำนวยความสะดวกทางราชการแก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวและโรงแรมให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วเป็นธรรมและช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นและขีดความสามารถในการแข่งขันให้แก่ผู้ประกอบการนักธุรกิจและผู้รับบริการมากขึ้นนอกจากนี้สำนักงานปปท.ได้จัดตั้งศูนย์ขับเคลื่อนการบริการภาครัฐสำหรับนักลงทุนและชาวต่างชาติขึ้นเป็นหน่วยงานภายในมีหน้าที่ในการประสานงานหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุนและชาวต่างชาติร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเพื่อติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องรวมถึงการทอดบทเรียนเพื่อพัฒนากลไกการขับเคลื่อนทั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่ตลอดจนเผยแพร่ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากโครงการทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนต่อไปค่ะ